สวัสดีครับผมวันนี้ก็มา สอนลง mod นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของการลง mod ก็จะเป็นของแอป แซด เอ นะครับ ใครที่ยังอยากลงนะครับ ก็ลองไปโหลดใน แซด เอ ดูนะครับผม ก็จะเป็นแอปนี้ชื่อแอปนะครับ ก็สำหรับใครที่โหลดมาแล้วนะครับ และยังลงไม่เป็น เดี๋ยวเขาจะสอนคลิปนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรานะครับ เข้า แซด เอ เรากดเข้า Android ก่อนนะครับ Android ปุ๊บนะ Android เข้า Android ไป กด Data นะครับ แล้วก็ หาเลื่อนหาไฟล์ อาร์ วี นะครับ กดเข้าไป กดไฟล์ เข้าใจไฟล์ อาร์ วี นะครับ ก็กด add ไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือใครไม่ต้อง add ก็ได้ครับผมสอนลงแบบทีนึงแบบแยกอีกทีนะครับ ถ้าเราเลื่อนหาไอไฟล์ resource อีนะครับ กดเข้าไปใน resource ครับ แล้วก็กดค้างที่หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์นะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์จุดหนึ่งนะครับ นี่เห็นคำว่า add นะครับ add ตรงนี้นะครับ add เสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะมาเป็นอย่างนี้ อ่าก็จะมาเป็นแฟ้มอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้วผม ก็ใครอยากเปลี่ยนอะไรก็ตามสบายเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ โหลด mod นะครับผม โหลด mod ยังไง อะไรยังไงนะครับ ก็การโหลด mod ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเข้า YouTube นะครับ แล้วก็หา mod อ่าที่มันตรงกับ patch นะครับผม นะครับ ช่องผมก็มีแจกนะครับผม ก็จะมีแจกทุกวันนะครับ อาจจะไม่ทุกวันนะครับ เพราะช่วงนี้ติดเรียนเนาะ ก็ประมาณนะครับ อ่ะ พอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เข้า แซด เอ นะครับ บางคนนะครับ บาง อันนี้คือบางคนนะครับ บางคนจะเป็น เอ่อ เอ่อ ที่เยี่ยมมัน มัน มันจะแบบ มันจะ มันจะมาเป็นไฟล์แบบไฟล์ zip อ่ะ อ่า มันมาเป็นไฟล์ zip อย่างนี้นะครับ นี่ครับ พอเราได้ไฟล์ zip อย่างนี้มาใช่ไหม ให้เรากดไปที่ตรงไหนก็ได้ เนี่ย อาจจะใช่ได้เป็นมอนนี้ก็ได้ นี่นะ กดหนึ่งที กด extract extract นี้ extract here นะครับ ปึ๊บ อ่า พอเรานี่เสร็จแล้วใช่ไหม มันจะขึ้น มันจะไปอยู่แถวข้างบนนะครับ ก็ซึ่งต้องเลื่อนเลื่อนหาไป นี่ครับ ก็จะมาเป็นอย่างนี้เนาะ ให้เรากดไปหนึ่งที กดไปที่ไฟล์ กด resource นะครับ แล้วก็หนึ่งจุดห้านะครับ ถ้าเรากดสามจุดตรงนี้ อ่ะ เนี่ย กดค้างสามจุดตรงนี้ ไป ให้เรากดค้างไว้ปุ๊บ นี่จะมาเป็นคัดลอกแบบตัวเนี้ย เรากดค้างไปที่ไฟล์ตรงไหนก็ได้ อ่ะ กดปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม กด copy กดข้างบนเนี่ยที่ผมทำมา add ไว้อะ แล้วก็กดเนี่ย กดไอ้ที่ผมแอดไว้นะครับ ปุ๊บ กดลงนะครับผม กดลงไปเลยครับ กด นี่ครับ กดติ๊กนะครับผม แล้วก็กด replace นะครับ ก็รอให้มันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะพอโหลดเสร็จอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเข้าเกมเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยติดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ mod ที่ผมลงมาก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการลงนะครับ ก็ผมอธิบายอะไรตรงไหนผิดไปหรืออธิบายตรงไหนไม่ดีไปก็ต้องขอโทษนะครับ ก็ การสอนครั้งแรกนะครับ ก็จะจะ เอ่อเก่งๆนิดหน่อยนะครับ ก็ คลิปหน้าไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ